รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ กับการพามาชมแล้วก็มาชิมอาหารอร่อยๆ ที่ร้าน Big Knit Cafe มาเนี่ยติดใจทั้งอาหาร ทั้งบรรยากาศและเจ้าของร้านสาวสวยของเราน้องไนซ์ตันศรีสกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยเข้าของเยอะแยะเลย ถ้าเกิดว่ามาที่ร้าน Big Knit Cafe จะมีอะไรมาทำได้บ้าง
ถ้ามาวันเดียวนะคะ ก็จะมีพวกตุ๊กตาพวกเนี้ยค่ะอ่ะ
วันเดียวเหรอ
ตัวเนี้ยได้ประมาณแบบสองชั่วโมงใช่ค่ะ
วันเดียวเหรอ สองชั่วโมง ลูกต้องชอบแน่เลยโอ้ย
ใช่ อันเนี้ยนุ่มมากเด็กๆจะชอบ
นุ่มมากเลยอ่ะโอ๊ย
จะสามารถเลือกสีได้ว่าเอาสีไหนแล้วก็เลือกตาเนี่ยเลือกจมูกบางคนก็ทำเป็นกระต่ายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรเยอะแยะสองตัวนี้ก็จะเป็น step ใหญ่ขึ้นมาคือต้องทำแขนทำขา
เอาเหรอเหรอโอ้เหรอคะ เอานานอุ้ยน่ารักอ่ะวันนี้ตัวใหญ่นี่นี่นานไหมคะทำนานไหม
อันนี้ก็น่าจะสักสามสี่ชั่วโมงคือเหมือนคูณ
ก็วันเดียวได้เหมือนกันเหรอคะ
วันเดียวได้ อันนี้ก็เด็กๆทำได้ค่ะเป็นผ้าพันคอค่ะ
เป็นผ้าพันคอเหรอคะ
แต่อันนี้จะยาวมาก
โอ้ยยาวเชียว
อันนี้ก็จะเป็น finger knitting ก็คือใช้นิ้วแทน
คือ
ใช้นิ้วแทนไม้
อ๋อเหรอคะไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะไม่ต้องมีอุปกรณ์อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ด้วยความที่ไหมเส้นใหญ่ก็คือใช้แขนแทนไม้เลย
นี่น่าสนุก อ๋อเหรอคะ
จะเป็นเหมือน infinity scarf คือใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
มันเท่นะไปไหนแล้วบอกว่าเนี่ยฝีมือฉันนะเธอ
ใช่เวลาใส่ตอนนี้เขาจะฮิตเหมือนกองกอง
เออใช่ใช่ใช่และอันเนี้ยค่ะอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกงานโครเช
นี่น่ารักอันเนี้ยอ๋อนี่โครเชต์ใช่ไหมคะ
ต์ตุ๊กตา knitting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้อาจจะใช้เวลา step ขึ้นมานิดนึงเพราะอันนี้เป็น handmade
อันนี้จะยากขึ้นมาหน่อย
ยิ่งชิ้นเล็กมันจะยิ่งละเอียดไหมพรมก็เส้นเล็กด้วย
อันนี้คือฝึก ฝึกเยอะอ่ะอันนี้ฝึกเยอะเลยเอาเอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ตัวนี้ใหญ่
ตัวอย่างนี้ตัวเนี้ย
<laughs> สองชั่วโมงเนาะเสร็จเร็วกว่าแต่อันนี้ก็คือเป็นงานที่ละเอียดขึ้นมาอย่างน่ารักมากมายเนี่ยค่ะสามารถมาทำกิจกรรมได้ซื้ออุปกรณ์แล้วก็เรียนฟรี
อันนี้ใหญ่เสร็จเร็วกว่า อืม ใช่ค่ะ
เรียนเสร็จปุ๊บหิวอ่ะ
หิว <laughs> วันนี้ก็จะมีเป็นเค้กมะพร้าวนะคะ
โอ้
จะเป็นมีความแน่นเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อเนื้อหนัก
จะแน่นมากดู เนื้อเป็นเนื้อมาก
เนื้อเป็นเนื้อ
เนื้อแน่น
ใช่
ดูแล้ว
ตรงนี้ก็จะมีมะพร้าวชั้นหนึ่ง
ครีม อ่าชั้น
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวแบบ
นี่เอามาทั้งลูกไหมคะเนี่ย
ใช้เยอะอยู่
เยอะเนาะนี่มะพร้าวอ่อนเลยนะ
มะพร้าวอ่อนค่ะ
ดูครีมสิ
ในตัวเค้กก็มีเนื้อมะพร้าวอีกนะคะ
โอ้โห
คือสมมติมะพร้าวลูกไหนที่เราเจอที่เป็นเนื้อแข็งค่ะเราก็จะมาทำเนื้อใส่เข้าไปในเนื้อ
อ่า ข้างหลัง
แต่อันที่อ่อนเรามาทำหน้า
อ่าเอาเนื้อก่อนเนื้อแน่นๆอืมอืม อืมมันต้องอย่างนี้ มันคือเค้กแน่นๆแบบนี้เลย โอ้โหมีมะพร้าว
ใช่ไหมคะ
มะพร้าวแบบ
ก็คือในเค้กเนี่ยถ้ากัดไปมันจะมีกรุบกรุบกรุบ
อืม
ของมะพร้าวที่มันแข็งนิดนึงและด้านหน้าเนี่ยจะเป็นมะพร้าวอ่อนกับครีม
อืม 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 อืมอร่อยอ่ะ
อันนี้จะเป็น signature เลยหาที่อื่นไม่ได้
อือหือสิริบุญพูดไม่เชื่อคุณก็ต้องมาชิมเองอืม
อืม
Big Knit Cafe อยู่ติดกับ
โรงพยาบาลฟัน
โรงพยาบาลฟันอาคาร Natural Park ชั้นหนึ่งจอดรถข้างหน้าร้านเลยมาทานอาหารได้ทานขนมได้ถัก knitting หรือว่าจะมาดื่มเครื่องดื่มชิลๆก็ได้ วันนี้ปิดท้ายด้วยน้ำ
ช็อกโกแลตเย็นค่ะ
โอ้โห อือหือ
อันนี้ก็เข้มข้นเหมือนกัน
มากคุณไนซ์ตันศรีสกุลค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
Big Knit Cafe ค่ะชมย้อนหลังได้นะคะไปที่ Facebook รายการครัวอาเซียนค่ะ Facebook ครัวอาเซียนหรือว่าอยากชมรายการมองรอบด้านรายการชีวิตชีวารายการช่วยคิดช่วยทำรายการอื่นๆของสิริบุญเข้าไปที่ Facebook คนมีสาระค่ะวันนี้หมดเวลาของครัวอาเซียนแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
เทศกาล ซี พี หมูดำคุโรบุตะเริ่มแล้ว กับเมนูพิเศษราคาพิเศษ กว่า แปดร้อย สาขา อร่อย
นุ่ม
พลาดไม่ได้ก่อน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
การทำเกี๊ยวกุ้งให้อร่อยเนี่ย กุ้งเนี่ยจะต้องเนื้อแน่น แล้วน้ำซุปจะต้องหวาน หอมกูทำกินเองประจำอ่ะ
เกี๊ยวกุ้งจากซีพี